สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ริต้าสตาร์คอนเน็กผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
ธนู
หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมจนถึง สิบสี่ มกราคมค่ะ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับธนูในเดือนเมษายนบ้าง ตัวตนคุณจะเป็นอย่างไร การงานการเงินความรัก และบทสรุปโดยรวมจะเป็นอย่างไรริต้าจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้ค่ะ
มาเลยค่ะ ธนู
ตัวตนเป็นอย่างไร
อืม
ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ขอบคุณค่ะ
อืม มาเลยค่ะ ธนู คือเดือนนี้เนี่ยนะ คุณต้องบอกว่าเป็นเดือนปุตะ ปุตะก็คือสิ่งใหม่ๆ ชีวิตใหม่
อืม
หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกว่ามันเหมือนมีการเริ่มต้นใหม่
ค่ะ
อ่า อะไรที่เราคิดว่า เฮ้ย ฉันจะเริ่มแล้ว ฉันจะทำแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ตั้งหลักมันเดือนนี้เลยดีกว่า
อืม
ตัวตนของคุณในเวลานี้ก็ต้องรู้สึกว่าการเริ่มต้นน่ะมันเป็นอะไรที่มันไม่ได้ทำกันได้เรื่อยๆเนาะ มันอาจจะดูยาก มันอาจจะดูต้องพยายาม เหนื่อยหน่อยนะเออ
อืม
แต่ทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นแน่นอนค่ะ ใบแรกเลยค่ะ ออกมาเป็น The Tower หักด้วยเพราะฉะนั้นมันเหมือนคุณอาจจะมีการตัดบางอย่าง
โอเคค่ะ
มีการ อ่า อันนี้ก็ผลักออก อันนี้ก็เปลี่ยนไป อันนี้ก็เปลี่ยนแปลง
อืม
ตัดเพื่อให้ทุกอย่างมันสั้นลง อารมณ์ประมาณนี้เลยนะ แล้วอีกใบหนึ่งค่ะ มาเป็นเก้าไม้เท้าค่ะ การเริ่มต้นการทำอะไรในเวลานี้เห็นไหมหัวแตกนิดนึง คือมีการเหนื่อยอ่ะ มันมีความเหนื่อย มีความต้องพยายาม มีความต้องสู้เนี่ย งานเยอะมาก ภาระเยอะมาก แต่เขาเองเนี่ยเขายังยกไม้เท้าสู้อยู่อ่ะ ทั้งๆที่หัวเขาแตกแล้วอ่ะเขาเลยมีความรู้สึกว่าไม่เป็นไร
อืม
ต่อให้ฉันเจ็บยังไง
ค่ะ
ฉันก็จะเป็นนักต่อสู้ตัวยงเลย ธนูเป็นคนที่สู้ไม่ถอยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในเวลานี้จะสู้อีกสักตั้งหนึ่งก็ไม่เป็นไร
อืม
เพราะในเวลานี้คุณสังเกตไหมว่าหลังจากที่ดาวพฤหัสเริ่มเดินหน้าตั้งแต่กุมภาเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าชีวิตคุณมีอะไรดีๆเข้ามาหลายอย่าง บางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องที่เก่ามานานแล้วก็มีการจบ มีการเคลียร์ มีการอะไร นั่นคือสิ่งดีเลยนะ คุณต้องมองมันเป็นโอกาสที่เข้ามาไม่บ่อยนักสำหรับคนเรา แล้วธนูหลายคนมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องอะไร ในเรื่องของรายได้มากขึ้น
อืม
ขยันมากขึ้น มีการทำมากขึ้น ต่อยอดมากขึ้น เหนื่อยจังเลยอะ
ค่ะ
ทุกอย่างมันดูแบบเป็นหนังชีวิตที่ดูแน่นขึ้น ดูแบบอะไรที่หนักขึ้น แต่คุณก็มีความสุขในสิ่งนั้นที่ตามมา เออ เพราะธนูก็ตั้งใจในการเปลี่ยนแปลงชีวิตอยู่แล้ว เอองั้นเรามาดูการงานโดยตรงของธนูเลยค่ะ
ค่ะ
ว่าเป็นยังไง
การงานเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
อื ม การงานของคุณเป็นนี่เลยค่ะ อัศวินถ้วยค่ะ
โอเคค่ะ
ขับเคลื่อนเลยค่ะ โอ้โห ม้าควบเลยค่ะคุณ แล้วม้าขาวด้วยนะ เรียกได้ว่ามีความสวยตั้งแต่ไกลเลยอะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณกำลังเริ่มต้นในเวลานี้คือใช่ Yes มากนะคะอืมบอกเลยแล้วก็มาอีกใบค่ะแปดถ้วยค่ะเริ่มต้นใหม่แล้วนะแต่คิดโปรเจกต์ต่อไปแล้วเออคิดถึงภาคต่อไปแล้วคิดถึงอะไรที่มันจะต่อยอดแล้วบางคนมีการทำในเรื่องของตำแหน่งให้กับตัวเองมีการสอบการเตรียมผลงานการทำสำหรับคนที่รับราชการหรืองานประจำรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้อง action เรื่องผลงานมากขึ้นฉันต้องกระตุ้นให้ตัวเองมีในลักษณะของความก้าวหน้าในเรื่องงานมากขึ้นวิธีการเดิมๆเปิดประตูบานเดิมไม่ได้แล้วสำเร็จแบบเดิมไม่ได้แล้วเปลี่ยนวิธีการใหม่ดีกว่า
อืม
ทำงานแบบใหม่ดีกว่าคิดค้นแบบใหม่ดีกว่าเราถึงบอกไงว่ามันเหมือน step มันยากขึ้นและใบแรก The Tower มาเนี่ย step มันยากแต่คุณอย่ายากตามคิดให้ง่าย
อืม
modify ใหม่ให้รู้สึกว่ามันเข้ากับตัวเราง่ายที่สุดเออคุณจะมีความสำเร็จในเรื่องการงานบางคนธุรกิจอ่ะรู้สึกมันเงียบจังเลยรู้สึกซบเซารู้สึกลูกค้าช่วงนี้ก็ดูหายหายไปนะอะไรต่างๆนะก็หาตลาดใหม่ค่ะ
อืม
หาธุรกิจใหม่ค่ะรองรับไว้อันนี้คาไว้ก่อนนะแต่ฉันหาลูกค้าเพิ่มเออส่วนอันเนี้ยฉันจะทำใหม่ฉันจะอะไรใหม่ธนูไม่เคยหยุดกับที่คุณรู้สึกไหมว่าสัญลักษณ์ของลัคนาธนูคืออะไรคันธนูอ่าคันธนูที่เขามีเป้าเมื่อเป้าเกิดขึ้นเมื่อไหร่คันธนูจะพุ่งไปทันทีเพราะฉะนั้นเคล็ดลับเลยมีเป้าให้กับตัวเองเป้าหมายในชีวิตคุณต้องโฟกัสให้ได้
อืม
target ให้เป็นทุกอย่างมันจะตามมาในกรอบที่ชัดเจนมากขึ้นธนูไม่เคยท้อแล้วก็ไม่เคยถอยเพราะฉะนั้นหลายๆคนที่เป็นธนูอยู่ในเวลานี้อย่าคิดว่าทำไมฉันลำบากทำไมชีวิตฉันไม่ง่ายแบบคนอื่นเขาไม่มีใครง่ายแต่ความยากของคนอื่นเขาจะไม่มาลงให้เราดูหรอกเออว่ามันเป็นยังไงในเวลานี้พิมพ์ขอให้ธนูโฟกัสเป้าหมายให้ชัดเจนแล้วคุณจะไปได้แน่นอนงั้นมาดูการเงินเลยค่ะว่าเป็นยังไง
ค่ะ อืม ค่ะ การเงินเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ขอบคุณค่ะ
การเงินของคุณเป็นนี่เลยค่ะหกไม้เท้าค่ะ
โอเคค่ะ
ความสำเร็จเลยนะ victory มีเขาเรียกมีดอกไม้ด้วยแล้วก็ควบด้วยคุณกำลังจะเดินทางไปสู่ความสำเร็จในเรื่องการเงินแล้ว
อืม
อืมนะคะมาแล้วมาแล้วแล้วก็อีกใบหนึ่งค่ะเจ็ดถ้วยค่ะมีทั้งสิ่งดีและสิ่งไม่ดี
ชัยชนะมาแล้ว ค่ะ
ลายล้อมอ่ะในเวลานี้คุณต้องทำยังไง Tower ตัดค่ะ คัดค่ะคัดกรองค่ะอะไรก็แล้วแต่ที่
อันไหนเก็บไว้ อันไหนปล่อยไป
เออ รายจ่ายไม่จำเป็นอันนี้ไม่สมควรอันนี้ไม่ใช่อันนั้นโอ้ยเอาไว้ก่อนหรืออะไรต่างๆนานาไม่ใช่ไม่มีเงินนะมีนะแต่คุณต้องมองให้ไกล
อืม อืม
การเงินคุณต้องลงทุนคือธนูคือนักลงทุนนักต่อสู้สัญลักษณ์ของคุณไม่ใช่การอยู่กับที่ไม่ใช่การหยุดนิ่งสัญลักษณ์ของคุณคือการลงมือทำอ่าของการทำอะไรก็แล้วแต่มีหนึ่งต้องไปเพิ่มอีกหนึ่งมีสองต้องบวกด้วยสองคือทุกอย่างมันต้องเท่าตัวคุณจะอยู่กับที่ไม่ได้คุณจะนิ่งไม่ได้คุณจะรู้สึกว่าฉันอยู่แค่นี้ได้ไม่ได้ค่ะธนูคุณจะอึดอัดมากคุณต้องเดินทางไปข้างหน้าการเงินก็เหมือนกันในเวลาเนี้ยอันไหนไม่ใช่ออกไปอันนี้ไม่สมควรแล้วไม่ออกไปอันนี้ไม่ก่อเกิดรายได้ตัดทิ้งไปเอาเบิกกลับมาเอาทำอย่างอื่นแทนหมุนให้เป็นแล้วทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นโชคชะตาในเวลานี้สอนให้คุณรู้ว่า
อืม อืม
การที่คุณอยู่แบบเดิมมันไม่เติบโตแล้วอืมเพราะนั้นการเงินที่เติบโตไม่ใช่การที่คุณจะมานั่งรอ
ค่ะ อืม
เพราะนั้นการเงินที่เติบโตคือคุณต้อง action active แล้วคุณต้องมีแรงผลักดันในใจเมื่อดาวพฤหัสบดีเล็งลัคนาคุณส่งผลให้บ้านของคุณก็เป็นเกษตรด้วยทำให้ตัวคุณยิ่งต้องทำแล้วยิ่งต้องได้ในเวลานี้อาจจะเก็บแรงอีกสักประมาณหนึ่งเดือนเพื่อที่คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องวางแผนแล้วฉันต้องเตรียมฉันต้องลงมือฉันต้องอะไรทำไปก่อนถ้าพร้อมถ้าใครไม่พร้อมวางแผนก่อนแต่เดือนหน้าพฤษภาลงมือได้เลยค่ะอืมงั้นเรามาดูความรักเลยค่ะว่าเป็นยังไง
ความรักเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ขอบคุณค่ะ
ความรักคุณเป็นเด็กถือเหรียญค่ะอืมความรักก็ยังอยู่ในโหมดที่ดีขึ้นนะคุณต้องยอมรับว่าดีขึ้นธนูเพราะอะไรรู้ไหมเพราะวันนี้คุณไม่ได้ซีเรียสกับมันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อ่าไม่ใช่ไม่โฟกัสนะยังโฟกัสความรักอยู่ยังมีความละมุนอยู่แต่ไม่ซีเรียสอีกใบหนึ่งมาเป็นเด็กถือไม้เท้าเด็กสองเด็กเลยเพราะฉะนั้นในเวลานี้เหมือนความเป็นเด็กอ่ะคุณรู้สึกว่ามันสนุกกับเรื่องความรักไม่ได้ไปล้อเล่นกับเรื่องความรู้สึกใครแต่มันสนุกสนุกในที่นี้ก็คือเวลาอยู่ด้วยกันน่ะอ่าคนมีคู่อยู่ด้วยกันเมื่อก่อนอาจจะรู้สึก
คือไม่เครียด
เออรู้สึกถึงความตึงเครียดรู้สึกถึงบรรยากาศที่รู้สึกว่ามันเอาจริงเอาจังเกินไปคุณไปเอาจริงเอาจังเรื่องงานดีกว่า <laughs> ในเวลานี้ความรักคุณรู้สึกว่า enjoy หน่อยอยู่กันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องหรือบางทีความเป็นกันเองของเรานี่แหละมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยความรักอะมันไม่ต้องปิดบังมันไม่มีการที่จะต้องมาวางมาดไม่มีกรอบไม่มีอะไรอยากทำอะไรอยากพูดอะไรความสบายใจของตัวเราความสบายใจของตัวเขา enjoy กันเข้าไว้นี่คือความสุขอย่างหนึ่งที่ต้องบอกว่าไปกันได้แบบเด็กๆเลยอ่านะไม่มีความว่าซีเรียสเลยส่วนคนโสดเนี่ยนะพิมต้องบอกว่าคนโสดในเวลานี้คุณเริ่มรู้สึกว่าคุณเปิดใจมากขึ้น
อืม
มันไม่จำเป็นเลยที่เราจะต้องไปปิดกั้นมีคนเข้ามาแล้วก็คุยสิคบสิความเป็นเด็กเนี่ยทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยจินตนาการ
คือเปิดเปิดรับมากขึ้นอ่า
อ่ามันเป็นแบบนั้นเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นคุณต้องไม่ซีเรียสเรื่องความรักในวันนี้ที่ใครยังซีเรียสอยู่นะผ่อนลงหน่อย enjoy หน่อยให้บ่งบอกว่าบางคนอยากมีลูกสามารถมีได้ในปีนี้เลยคุณสามารถที่จะมีลูกสร้างครอบครัวได้หรือทำความมั่นคงในเรื่องความรักได้อ่างั้นเรามาดูบทสรุปเลยค่ะว่าเป็นยังไง
ค่ะ บทสรุปเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่าบทสรุปคุณเป็น The World ค่ะอืม
เยี่ยมมากค่ะ
มาเลยอ่ะคือต้องบอกเลยนะว่าจักรวาล <laughs> และอีกใบหนึ่งค่ะมาเป็นสองถ้วยค่ะ
โอเคค่ะ
เห็นไหมสองถ้วยเนี่ยไม่ได้แปลว่าความรักอย่างเดียวนะแปลว่าความสมบูรณ์แบบชนิดที่ว่ามีความสัมพันธ์ในเรื่องของการช่วยเหลือกันอ่า
ค่ะ เติมเต็มกัน ซัพพอร์ตกัน
ช่วยเหลือกันในเรื่องของความรักก็ได้ในเรื่องของการงานก็ได้ในเรื่องของการเงินก็ได้บางคนมีคู่สัญญามีอะไรเกิดขึ้นทุกอย่างมันเริ่มลงตัวและชัดเจนมากขึ้นในเรื่องของชีวิตคุณ The World คือการเปิดโอกาสให้ตัวเองและคุณจะได้พบกับโลกที่กว้างขึ้นและที่สำคัญอนาคตเริ่มสดใสมากขึ้นแน่นอนค่ะมาเลยค่ะช่วงนี้พลาดไม่ได้ลิต้า
อืม
Exclusive อืม
ค่ะวันนี้ริต้าจะพูดเกี่ยวกับเรื่องดาวดวงหนึ่งที่สำคัญมากนะช่วงระยะเวลานี้ คือดาวเนปจูน
อือหือ ค่ะ
อันนี้ริต้าจะมาเล่าให้ฟัง
อ่า
ศาสตร์อ่านดวงดาวชื่อบอกอยู่ละเรื่องเกี่ยวกับดวงดาวโดยตรง ศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัย หนึ่งร้อยหกสิบห้า ปี ผ่านมาแล้ว และจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้อีกอีกหนึ่งร้อยหกสิบห้าปีคืออะไร
อืม อะโอ้โฮ
ทั้งชีวิตนี้คุณจะไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้อีกเมื่อดาวอยู่ตรงนี้ในเวลานี้แบบนี้อีกเลยค่ะเพราะตอนนี้ดาวเนปจูนเขาอยู่ในองศาที่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า องศาราศีมีนดาวเนปจูนเป็นเจ้าบ้านเป็น rulership ของราศีนี้และเข้ามาอยู่ในองศาที่ยี่สิบเก้าแปลว่าอีกไม่นานเขากำลังจะเตรียมเปลี่ยนราศี
อืม
เพราะหลังจากมีนก็จะกลายเป็นเมษอ่าริต้าจะเล่าให้ฟังมีนกลายเป็นเมษแปลว่าอะไรยี่สิบเก้าเตรียมตัวที่จะไปเป็นศูนย์แล้วก็ไปเป็นหนึ่งแปลว่าอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ในองศาของดวงดาวเนี่ยจะมีทั้งหมดสามสิบองศา ยี่สิบเก้าแล้วก็ไปที่ศูนย์เลยเลขสามสิบเลยอ่ะไม่มี
อา
อ่าไม่มีก่อนที่ดาวจะย้ายราศีไปจะต้องเดินทางโคจรมาจนถึงยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่จุดอะไรไปเรื่อยๆแล้วก็จะไปเริ่มต้นที่ศูนย์
อืม ค่ะ
อ่ะยี่สิบเก้าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น analytic degree ถ้าในราศีแต่ละราศีในเชิงของศาสตร์อ่านดวงดาวเนี่ยเราจะเรียนรู้ต่างกันกับในแบบโหราศาสตร์ไทยก็คือว่า
ค่ะ
ในแต่ละเรือนชะตาเขาจะมีเรื่องราวของแต่ละเรือนชะตาแล้วก็ในแต่ละเรือนชะตาจะมีดาวประจำเรือนชะตา ดาวประจำเรือนชะตาที่สิบสองคือดาวเนปจูน เมื่อถึงองศาที่ยี่สิบเก้าแปลว่าเขาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆมาจนจุดสูงสุดแล้ว
อืม
มาจนจุดสูงสุดแล้วคือแบบว่า เรียนตั้งแต่อนุบาลจนได้รับปริญญาเอกแล้ว
อืม
คือเตรียมเรียบร้อยแล้วแล้วก็เปลี่ยนจะเป็นเรื่องใหม่แล้วเรือนที่สิบสองเนี่ยเป็นเรือนที่จะเตรียมกลายเป็นเรือนที่หนึ่งเรือนที่หนึ่งคือเป็นเรือนของราศีเมษ ราศีเมษเขาเรียกว่าเรือนที่หนึ่งการที่จะเปลี่ยนจากสิบสองเป็นหนึ่ง สิบสองแปลว่า สละแล้ว
ค่ะ
ครบแล้วบริจาคแล้วแล้วก็เรียนรู้แล้วถ้าเป็นเรือนสิบสองหรือว่าดาวเนปจูนความหมายจะแปลว่า ปลดปล่อย บริจาค แรงบันดาลใจ จิตใต้สำนึกความตื่นรู้ในทางจิตวิญญาณณเวลานี้ที่คุณได้เห็นคลิปนี้นะคะดาวเนปจูนเตรียมจะย้ายราศีไปอยู่ราศีเมษในวันที่ หนึ่ง เมษายน
ค่ะ
เท่ากับว่าเดือนเมษายนปีนี้มีความสำคัญมากเขาจะย้ายไปอยู่ที่ศูนย์องศาราศีเมษเนี่ยในเดือนเมษายนนี้แปลว่ามันจะมีการเริ่มต้นใหม่มีการเกิดอะไรขึ้นใหม่ๆแต่ว่าจะต้องมีการเปลี่ยนหรือว่าทิ้งอะไรไปก่อน
อืม
คุณสังเกตไหมคนจะมีการเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตมากโดยเฉพาะคนที่มี ธาตุดินและธาตุน้ำเป็นหลักจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะคนที่มีความเป็นมีนมากในตัวเองหรือว่าคนที่มีความเป็นธาตุน้ำในตัวเองเยอะเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วก็ดาวจะมีการเปลี่ยนแบบนี้นะคะริต้าจะบอกเทคนิคแบบนี้ค่ะ หลังจากที่ชีวิตคุณได้มีการปล่อยแล้วตอนนี้คุณจะเริ่มรู้ว่าอะไรที่เรายื้อไว้แล้วไม่ได้ทำให้เรารู้สึก ดีขึ้นเติบโตขึ้นปลอดภัยขึ้น หรือว่าสบายมากขึ้นเนี่ยเราอยากปล่อย
อืม
อืมเราอยากปล่อยเมื่อก่อนปล่อยไม่ได้ตอนนี้เรารู้สึกว่าเออ เราเราเริ่มปล่อยได้จากจากข้างในละ
มันเหมือน มันเหมือนเราเราได้คิดใหม่แล้วไงเออ
เออเหมือนเราได้คิดใหม่แล้วคืออยากปล่อยจากข้างในละ
อืม
ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณแบบอยากปลดปล่อยแล้วก็เหมือนกับว่าอะไรที่คุณเสียไปริต้าบอกแบบนี้ค่ะว่าอะไรที่คุณเสียไปแปลว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องเสียมันเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องปล่อยไปเพื่อที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นใหม่สิ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนี้นะคะตั้งแต่เมษายน
อื ม
แล้วเดี๋ยวดาวเนปจูนจะกลับมาที่ยี่สิบเก้าองศานี้อีกทีอะไรที่ยังไม่เรียบร้อยหรือว่าอะไรที่เรากำลังเปลี่ยนแปลงหรือปลดปล่อยหรือว่ามีการละทิ้งหรืออะไรไปเนี่ย ถ้ายังไม่เรียบร้อยหรือว่าถ้ายังไม่ได้ทำจะมีการกลับมาอีกทีหนึ่งเดือนตุลาคมค่ะเดือนตุลาคมปีนี้
อืม
ช่วงปลายปีตุลาพฤศจิกาธันวาจะเป็นช่วงที่คุณกลับมาจัดการเรื่องนี้อีกรอบหนึ่ง แล้วดาวเนปจูนจะเดินหน้าอีกรอบหนึ่งเดือนมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าค่ะ คุณรู้ไว้เลยว่าคุณจะต้องเสียอะไรไป คุณจะต้องปลดปล่อยอะไรไป เป็นช่วงที่มันจะต้องเปลี่ยน คือปล่อยเพื่อให้เราเป็นสุข
มันก็เหมือนสูญเสียเพื่อได้รับอืม
ใช่ สูญเสียเพื่อได้รับสูญเสียเพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ให้สิ่งที่เป็นความสุขเข้ามาไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียดายไม่ต้องรู้สึกว่า มันสูญสลาย
อืม
เหมือนนาฬิกาพอถึงครบเลขสิบสองปุ๊บเปลี่ยนชั่วโมงใหม่
อา
แบบนี้เป๊ะเลยค่ะ นะคะใครที่ตอนนี้รู้สึกเหมือนกับว่า ท้อแท้ภายในหรือว่าใครที่แบบว่ายังไม่กล้าเปลี่ยนแปลงยังไม่กล้าที่กับเหมือนแบบจะเริ่มต้นใหม่หรือยังไม่กล้าปล่อยอะไรไปตอนนี้คือเป็นช่วงที่ปล่อยได้เลยเพราะว่าช่วงปีนี้ค่ะจุดคราดของดวงจันทร์หรือว่า
อืม
North Node หรือว่าดาวนำทางเนี่ยมาอยู่ตรงราศีนี้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงเรือนนี้ราศีนี้ช่วงนี้สำคัญมากๆค่ะ
อือฮึ
นะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาดูว่าริต้าจะพูดเรื่องอะไรใครยังไม่ได้กด
ค่ะ
subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งก็กดเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ